สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูเฉาก๊วยนมสดกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ เราจะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกนะคะก็คือส่วนน้ำเชื่อมคาราเมล ส่วนที่สองก็เป็นเครื่องของเฉาก๊วยนมสดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ในส่วนของน้ำเชื่อมคาราเมลนะคะ ก็จะมีน้ำเปล่าหนึ่งถ้วยตวง น้ำตาลทรายแดงหนึ่งถ้วยตวง น้ำตาลอ้อยหนึ่งถ้วยตวง อันนี้เราใช้อย่างละหนึ่งถ้วยตวงเท่าๆกันนะคะ ส่วนที่สองนะคะ ส่วนที่เป็นเครื่องของเฉาก๊วยนมสดนะคะ ก็จะมีน้ำแข็งป่น เฉาก๊วยหั่นเป็นสี่เหลี่ยม นมข้นจืด น้ำตาลอ้อย แก้วที่เราใช้นะคะ คือแก้วยี่สิบสองออนซ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำในส่วนของน้ำเชื่อมคาราเมลกันก่อนเลยค่ะ เริ่มจากเปิดเตาเลยค่ะคุณผู้ชม จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลอ้อยลงไปเลยค่ะ ก็น้ำตาลทรายแดงค่ะ ก็น้ำเปล่าค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะคนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ เราใช้ไฟกลางก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะไม่คนแล้วค่ะคุณผู้ชม เราก็จะปล่อยทิ้งไว้จนน้ำเชื่อมคาราเมลเดือดค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็รอให้เดือดอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ พอตอนนี้นะคะ น้ำเชื่อมเริ่มเดือดนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็สามารถคนได้แล้วค่ะ ตอนนี้น้ำตาลทรายแดงกับน้ำตาลอ้อยก็ละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวต่ออีกสักนิดนึงค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เราก็สังเกตความเหนียวของน้ำเชื่อมนะคะ เราไม่ต้องการเหนียวมากค่ะคุณผู้ชม ค่ะเราไม่ต้องการให้เขาเหนียวมากนะคะเพราะว่าพอเราทิ้งไว้ให้เย็นเขาก็จะเหนียวขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะปิดไฟเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำมาเทใส่ถ้วยพักไว้ก่อนค่ะ ค่ะเราก็จะทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ทิ้งน้ำเชื่อมคาราเมลจนเย็นแล้วค่ะต่อไปเราก็มาเริ่มทำเฉาก๊วยนมสดกันเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จะนำน้ำแข็งนะคะมาใส่ให้เต็มแก้วยี่สิบสองออนซ์เลยค่ะ ค่ะได้น้ำแข็งแล้วนะคะต่อไปนะคะเราก็นำนมข้นจืดมาใส่เลยค่ะ เราจะใส่ไปที่ เก้าสิบมิลลิลิตร นะคะ สี่สิบห้ามิลลิลิตร สองครั้งนะคะคุณผู้ชม ก็เทนมลงไปในแก้วเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำน้ำเชื่อมคาราเมลค่ะ เราใช้ที่ สี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะคุณผู้ชม ค่ะแล้วก็เทลงไปในแก้วเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ตักเฉาก๊วยใส่ในแก้วเลยค่ะ ต่อไปนะคะแล้วก็นำน้ำตาลอ้อยนะคะมาโรยด้านหน้าเลยค่ะ ค่ะนี่ก็เสร็จแล้วนะคะเมนูเฉาก๊วยนมสดค่ะคุณผู้ชม ค่ะนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เมนูเฉาก๊วยนมสดค่ะคุณผู้ชม เป็นเมนูที่ทำไม่ยากด้วยค่ะ คุณผู้ชมลองทำรับประทานดูนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้านข้างเพื่อติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ และขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขสนุกกับการทำอาหารนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ